ขนมไหว้ ขนมไหว้เพื่อนๆ โอ้ย ฮ้อนแฮง สระผมหมดแต่แล้ว ขนมเปี๊ยะก้อนเนี้ย ก้อนละ 100 กินกับนม กินกับนมแลคตาซอย โอ้ น่ากินไหมเพื่อนๆ ไส้ถั่วดำ ไส้ถั่วดำผสมถั่วเหลือง ไส้ถั่วดำผสมถั่วเหลืองเพื่อนๆ ขนมเปี๊ยะก้อนใหญ่ๆ ก้อนละ 100 นะเนี่ย ก้อนเนี้ย อร่อยมาก ขนมเพชรบุรี ขนมก้อนเนี้ย เขาสั่งทำมาจากเพชรบุรี คนที่นี่ บ้านเขาอยู่เพชรบุรี เขาไปเอาขนมที่เพชรบุรี เขาไปสั่งมาขาย วันไหว้อะ มีไข่เค็มด้วยเพื่อนๆ นี่ไง ไข่เค็ม มีไข่เค็มด้วยนะ คราวหลังก็ซื้อก้อนละ 100 ดีกว่า เขามีก้อนละ 100 ก้อนละ 50 เขาเอามาจากเพชรบุรี ขนมเปี๊ยะ ไส้รวม ไส้รวม มีไข่เค็ม ไข่เค็ม ถั่วดำ ถั่วเหลือง ก้อนละ 100 ไม่มีใครแกะกิน ติดคอ พอแล้ว ถือว่าเบิด ไข่เค็ม ไข่เค็มไว้ให้ตาหมาย บ่แม่นมีไข่เดียวเด้พี่น้อง สิมีหลายไข่อยู่ มึงดู ตึงๆ เลย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วจ้า ขนมเปี๊ยะก้อนละ 100 ไส้เน้นๆ เลยจ้ะ เพชรบุรี ซื้อมาจากเขา คนที่นี่ซื้อมาจากเพชรบุรีมาขาย วันไหว้จ้ะ เพิ่งเอามากิน